เอาหานี่เอาหยังเอาบ่คันลูกไผนอคือมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องนะแท้ละน้องละมีแฟนแล้วไป มีละบะละมีแฟนแล้วไป เอาไม่คนรอสำอาย เอาได้บ่ละนาง เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
ชิชิ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปจนถึงบางกอก
จ้า
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้อง
เอา จ้า
ไปนำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวหาน้องคนเดียวพาโดเสกะได้ในใจอายแม่น
มวน
โอ้ยอยากมีแค่นี้เนาะ
แน่นอนนั่นละนะพี่นวลในนี่นะพี่ขอสัญญา
อยากมีเหล่ามากกว่า
<laughs> จริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ฮักจริงแท้
เออ อันนี้คือเพลงที่ดังที่สุดของเขาบ่ครับ
แม่นครับ
อ่า แต่เราไม่ได้ดังเพราะเพลงนี้ เราดังเพราะเพลงก่อนหน้านี้เพลงหนึ่งวะ
เพลงปลายปากกาบุกสู่ปราการ
คือเพลงอย่างครับ
อ้ายมันคนชั่ว
อ๋ออ่านมันคนซัว โอ้เอาเข้ามาซัวๆนี่ที่ได้คนดังหลายเนาะอย่างทิดแอมกับบักคนซัว
อ้ายคนชั่วครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีโฮมบักท่านนั่นนะครับ
โอ้ แม่นครับแม่นครับ ของบักทัน
โอ้ นี่รู้จักครับ
ก่อนก่อนโอ้เพิ่นรู้จักอีหลีตั่วหนิ
เออเอาศิลปินเนาะ
ขอบคุณครับ
จริงๆก็คือวันนี้ก็คือพี่เขามาเลยนะ มาขอเชลลี่บอย
มาขอแคลรี่บอยครับ
เพื่อจะไปทำ
งาน
ประโยชน์ส่วนรวม
ไปประโยชน์ส่วนรวม
เอ่อมูลนิธิเอาใส่ในรถมูลนิธิเนาะแล้วก็คราวนี้พวกผมเลยถามว่า
มูลนิธิ
เอ้าไอ้ช่องไอ้ไอ้คือบทใครลงคอนเทนต์ช่องไอ้นะไอ้ว่ายังไง
ผมบ่ทัน บ่ทันได้มีช่องอยู่ ผมเฮ็ดบ่เป็นแม่น
บ่มีช่องจะช่องบ่เป็น
อืม
แม่นครับ
นี่ก็เลยว่าเออถ้าทำช่องไม่เป็นเดี๋ยวผมจะลองลงนี้ให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวมาปรึกษาพี่ยศพินโยกับหรือปรึกษาพวกผมก็ได้
อ๋อคือดีแท้บัดนี้
ว่าเพื่อสร้างช่องขึ้นมาเผื่อจะมีรายได้อีกทางหนึ่ง
ใช่ครับใช่
อ๋อ ครับ ๆ ๆ
บางทีอาจจะเป็นรายได้หลักด้วยซ้ำ
แม่น
เหมือนยศพินโยนี่รายได้หลักคืออะไรครับ จากไหน
เพจ Facebook ครับ แล้วก็ยูทูบ
ครับอ๋อครับ
อ่า รายได้คือจากตรงนี้นะตอนนี้แต่ละคนนะก็คือตรงนี้คือมันเลี้ยงชีพได้สบายสบายๆเลย
เมื่อเมื่อก่อนเคยรับงานร้องเพลง ทุกวันนี้ไม่รับแล้ว
อืม อืม
ถ่ายคลิปอย่างเดียว
ว่า แม่นครับ
โอ
ถ่ายค้ลิปอย่างเดียว
ครับๆ
ถ่ายคลิป
ทุกวันนี้ก็ดูดคลิปอย่างเดียว หยอกหยอกหยอก
ครับ
อ่าถ่ายคลิปเยอะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวให้คำปรึกษาเนาะว่า
ได้ครับ
จะทำยังไงเริ่มต้นยังไงใช่ไหมสร้างเพจยังไงก่อนสร้างตัวตนยังไงก่อน
ครับ
ก็ว่างอ้ายก็อยู่อุดรนี่ว่าแม่นบ่
แม่นครับแม่น
แม่นครับ
อยู่อันไหนนะ
อำเภอกุดจับ
อำเภอกุดจับห่างจากจากเต้นผมก็สามสิบโลหนึ่ง
จับใกล้ๆนี่ตัวนี้
ประมาณนี้ครับ แม่น
เออสามสิบโลก็ว่างกับเขามา
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
เพื่อ
ขอบคุณครับ
เหมือนประธานห้างมาหมูยังมาผู้นั้นผู้นี้มากับมาทายมาเอาคอนเทนต์
อ๋อ ครับ โอ้คือดีแท้บัดนี้
มันบ่ล่ะ
มาเข้าเข้าเข้าหา
ดีบ่เออ
ดีครับดี
กัน
มันวางเครือคลิป
ผมคิดว่าสิเข้ามาเล่นหลายเที่ย ผมบ่กล้าเข้ามา
เป็นหยัง
อืม
จักผมบ่กล้าเข้า โอ๊ย อยากเข้าไปหลายเที่ยแล้ว มีแต่อันนั้น อั่น โทรหาอ้ายฝ้ายเลา อ้ายฝ้ายเลาสนครับ ผมก็เลยโทรหาเลาให้เลาช่วง
อืม เห็นล่าสุดมางานมวยผมนี่แหละมันบ่เออมาเบิ่งมวยนำกันอยู่เทื่อหนึง
ครับ
อ๋อ
อ่า มาเบิ่งมวย
ผมไม่ได้มาวันนั้นก็เลยไม่ได้เจอ
อืม
อ๋อ
อ่ะโอเค เอาส่งท้ายด้วยเพลงแรกที่ทำให้เราดังมีชื่อเสียงคือเพลง
ไอ้มันคนซัวบ่
อ่าไหนลองนี่ต้องติดหูทุกคนแหละหรืออยากลองฟังดูนะ ถ้าเคยยังคิดถึงแล้วจำกันได้ ยังรับงานนะครับผมแม่นบ่รับงานติดต่อจากอะไรนะ
ครับผมแม่นครับแม่น ๆ
เพจนั่นแหละที่ที่ที่คุย
เพจเพจนี้ให้ดูเราจะบอกอ่าว่าติดต่อยังไงอ่ะ
อาครับผมครับผม เอา เอาท่อน Hook เลยบ่ครับ
ท่อนฮุกเลยครับ
อ้ายบ่มีเงินคำกำแก้วดอกหล้า บ่ได้ขี่ช้างม้าคือจั่งผู้ใด บ่ได้กินพิซซาใส่สูทผูกไทคือจั่งเขา ก็อ้ายมันคนชั่ว มือของอ้ายมีไว้ท่าคีบยาสูบ บ่คือมือของเขามีไว้ท่ากอดเจ้า คันสิเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขา อ้ายก็เป็นคนชั่ว เบิดปี แล้วก็เบิดปี คร
อ่าแต่เมื่อก่อนท่อนนี้เป็นไวรัลนะ
ับ
ใช่
ครับ
แบบเอาเอากูไปเปรียบเทียบกับเขากูก็ซัวเวิร์ดปีแล้วแม่นปะเป็นไวรัล
เมื่อก่อนผมแอบเอาไปร้องคอนเสิร์ตอยู่นะ
เหรอ
ครับ
แถวแถวตะวันแดงร้อยองร้อยเอ็ด
แล้วบัดนี้ผม ขออนุญาตฝากเพลงใหม่ได้บ่ครับบัดนี้
ได้ครับ เอาเพลงใหม่
นี่
อืมสิมีเพลงใหม่เกี่ยวกับเงาะ เงาะป่านี่แหละครับ
อืม
น่าจะเป็นเพลงอ้ายเงาะ ไม่ก็เงาะหลงกรุงจั่งซี้
เอาลองคอนฮุกคอนฮุกครับ
อ่า
ข้อยนี่เป็นเงาะป่า รจนาลูกสาวพระองค์ เงาะป่าเป็นคนดง ใจประสงค์จะรจนา ให้คนมาตีฆ้อง ร้องปราวทั่วพาลา จะเรียกคู่ให้รจนา ถือพวงมาลามาลั
โอ
นี
ย
้
่
ตอนแรกว่าบ่อยากกินเหล้าได้ฟังไปเอาเหล้ามาดู
มีได้หลังคนเอาไหมเอาไหม
หิวเหล้ามาทันทีเลย
เอายังไงกันเรื่องไปเนี่ยสนะ
โอเค
โอ๊ะ อย่ากินผสมเด้อครับ ดีกรีมันสิลด
เออ
นี่เราจะเบี้ยว
เอาโอเคครับ จ้างงานได้แล้วฝากเพลงใหม่ด้วยนะ
ครับผม
โอเคครับ ฝากยศพิญโยไปร้องไหม
ฮะ
ไปร้องด้วยกันไหมคู่จ้างคู่ได้ไหม
ไม่ไม่ จะทำเพลงอยู่แต่ว่างานร้องเพลงเอาไว้ก่อนช่วงนี้
อ่าโอเคเอาทำเพจก่อนเนาะ
ให้มันดังมาสักเพลงก่อน อ่าทำเพลงก่อนช่วงนี้
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวปรึกษากันเรื่องทำเพจโอเคครับ
ครับครับอ้าย
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ